สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kwan Gypsy ค่ะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีพฤษภประจำเดือนธันวาคม พศสองห้าหกสาม นะคะ สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาชมเป็นครั้งแรกนะคะ สามารถกดติดตามได้ที่สัญลักษณ์สีแดงด้านข้างนี้เลยค่ะ การทำนายสไตล์หมอขาในคลิปนี้นะคะ จะเป็นศาสตร์ยิปซีเป็นหลักในการสื่อนะคะ เพื่อหาคำพยากรณ์ ซึ่งจะเป็นการอ่านไพ่แบบกว้างๆเลยนะคะ ไม่เจาะจงดวงของใคร คำทำนายในคลิปนี้อาจตรงหรือไม่ตรงกับดวงของคุณก็เป็นได้ค่ะ ขอให้ดูเพื่อความบันเทิงหรือเป็นแนวทางให้คุณใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังขึ้นนะคะ โอเค มาเริ่มกันเลยนะคะ ดูกันค่ะว่าไพ่บอกอะไรกับชาวราศีพฤษภบ้างในเรื่องของขอโทษค่ะ <laughs> ในอุ๊ยเดี๋ยวในเรื่องของการงานการเงินความรักนะคะโอเค Five of Pentacles Seven of Pentacles The Magician Four of Wands Queen of Wands Three of Swords Judgment Nine of Cups Eight of Swords Death แล้วก็หมายเลขแปด eight สุดท้ายนะคะ Knight of Cups นะคะเอ่อดวงภาพรวมของชาวราศีพฤษภค่อนข้างที่จะคาดหวังเยอะ แล้วก็พยายามคิดค้นหาแนวทางหลากหลายอย่างมาก ในการที่จะเอาตัวรอดหรือเอ่อทำบางสิ่งบางอย่างให้ได้ผลสำเร็จ แล้วก็อยากได้ผลสำเร็จเป็นเลิศมากๆ ซึ่งบางครั้ง การจะทำอะไรบางอย่างมันอาจจะมี อุปสรรคขัดขวางนะคะ เนื่องจากว่าเรายืนอยู่บนจุดที่อาจจะไม่ได้พร้อมมาก แล้วก็ พอเราทำอะไรลงไปโดยที่เราไม่พร้อมมันก็เกิดความสะดุดนะคะ สิ่งที่ต้องระวังมากๆเลยในภาพรวมของชาวราศีพฤษภก็คือให้ระวัง ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของเอกสารนะคะ การเรียกร้อง อุบัติเหตุ ความเสียหาย เอ่อ ถ้า ถ้าพูดถึงภาพง่ายๆ ยกตัวอย่างเช่น บางทีคุณอาจจะเดินไป เอ่อ ไปซื้อของที่ตลาด แล้วก็เกิดไปทำของของ ทำสินค้าของแม่ค้าเสียหายอะไรเงี้ย คุณเลยต้องจ่ายตังค์ฟรี ทั้งๆที่คุณก็แบบว่า ไม่ได้ตั้งใจ อะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหม แล้วก็ เอ่อ มันเหมือนกับว่า คนรอบข้างคุณพร้อมที่จะไม่เข้าข้างคุณน่ะ <chuckles> ในช่วงนี้ของชาวราศีพฤษภนะคะ ก็อ่ะเดี๋ยวมาดูเจาะ เป็นเรื่อง เป็นเรื่องราวเฉพาะไปดีกว่านะคะ ก็ได้แก่เรื่องของการงานการเงินแล้วก็ความรักนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่า ไพ่บอกอะไร กับชาวราศีพฤษภบ้างนะคะ ในด้านของการงานขอแบ่งเป็นสองกลุ่มนะคะ สำหรับกลุ่มที่ท่าน ท่านที่ โทษค่ะ <chuckles> กลุ่มท่านที่ทำธุรกิจนะคะ หรือ เอ่อ ค้าขาย หรือเป็นฟรีแลนซ์ก็นับอยู่ในกลุ่มนี้นะคะ ส่วนอีกกลุ่มนึงก็คือท่านที่ทำงานประจำนะคะ มาดู ดวงการงานของท่านที่ทำธุรกิจก่อนนะคะ ไพ่ที่หยิบได้ก็จะมี Eight of Wands นะคะ The Chariot Nine of Swords The High Priestess แล้วก็ King of Wands ก็สุดท้าย Nine of Swords นะคะ สำหรับท่านที่เป็นเจ้าของธุรกิจหรือเป็นพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเรียกว่า ท่านอาจจะ ปรับธุรกิจ ปรับแนวของธุรกิจของท่าน หรือปรับแนวสินค้า ปรับช่องทางการค้าขาย เอ่อ เหมือนกับว่ายกตัวอย่างง่ายๆ เช่น ท่านที่ทำออฟไลน์มีหน้าร้านมาตลอด ท่านอาจจะเริ่มรู้สึกว่า เออ หันมาทำออนไลน์บ้างดีกว่า หรือท่านที่ทำออนไลน์อยู่ก็เริ่มอยากจะมีหน้าร้านแล้ว อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ เอ่อ ธุรกิจที่ ที่ค่อนข้างจะ เอ่อ โดดเด่นมากในเรื่องของการ Delivery เปลี่ยนจาก เอ่อ อยู่หน้าร้านนิ่งๆมา Delivery บ้าง ก็ จะช่วยเสริม เอ่อ ด้านของรายได้ได้มาก แล้วก็สร้างชื่อเสียงได้มากขึ้น สำหรับท่านที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ หรือว่าเป็น พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยค่อนข้างจะ work out เยอะในช่วงของเดือนธันวาคม คืออาจจะออกไปเปิดหูเปิดตาหรือไปประชุมไปสัมมนาหรือว่าไปพูดคุยกับหุ้นส่วนหรือผู้ที่ชำนาญการในเรื่องของ Product ต่างๆ ไปรับไปเติมไปเสริมความรู้ในในเรื่องของผลิตภัณฑ์หรือธุรกิจของท่าน เริ่มที่จะได้พูดคุยกับต่างประเทศมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีแนวโน้มว่าท่านไหนที่ทำการค้าขายอยู่ภายในประเทศอาจจะได้เปิดตัวกับต่างประเทศด้วยนะคะ ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จดีสำหรับท่านที่เป็นฟรีแลนซ์นะคะ หรือค้าขายเล็กๆน้อยๆก็นับด้วยเหมือนกัน เป็นฟรีแลนซ์รับจ้างทำนั่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ งานจะเข้าหาท่าน งานจะเข้าเยอะเลยนะคะสำหรับเดือนธันวาคม แล้วก็ถ้าระวังทำไม่ทัน ถ้าระวังทำงานผิดพลาดด้วยทำงานส่งให้ไม่ตรงกับที่ผู้ว่าจ้าง guideline ไว้ หรือ เอ่อบริหารเวลาผิดพลาด late นั่นนี่นู่นนะคะ แต่ถามว่างานเยอะไหมเยอะ ก็ท่านก็จัดสรรแล้วก็วางแผนให้ดีก็แล้วกันนะคะ <laughs> อย่า อย่าให้ท่าดีทีเหลวนะคะ สิ่งที่ต้องระวังมากๆสำหรับฟรีแลนซ์เลยนะคะ ก็คือเอ่อท่านอาจจะ present ตัวเองอย่างดีมากในครั้งแรกที่ไปขายงาน แต่พอถึงเวลาส่งงานท่านอาจจะโดน complain หนักมากนะคะ ขอให้ท่านจัดสรรให้ได้นะคะ การจัดการสำคัญมากนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูในเรื่องของเอ่อลูกจ้างประจำท่านที่ทำงานมั่นคง <laughs> มั่นคงในด้านของงานประจำดูนะคะ ว่าไพ่จะให้ผลทำนายอย่างไรบ้างนะคะอ่า Justice นะคะ The Tower Ten of Pentacles Ten of Cups Eight of Cups The Sun อ่ะเป็นช่วงเวลาแห่งการตัดสินใจซึ่งสำคัญมาก หลายสิ่งหลายอย่างที่ท่านได้ตกผลึกความคิดมาตลอดทั้งปีนี้ในงานประจำที่ท่านทำอยู่ท่านจะ move แล้วค่ะ <laughs> ท่านจะ move on แล้วเพราะองค์กรไม่ยอม move on ไปกับท่าน <laughs> นะคะเรียกว่าผู้ที่ทำงานประจำชาวราศีพฤษภที่ทำงานประจำนะคะดวงของท่านในช่วงธันวาคมนี้ท่านจะทำการตัดสินใจ move จากที่หนึ่งไปที่หนึ่งซึ่งเป็นที่ที่เขาหมายตาคุณอยู่หรือเป็นที่ที่คุณหมายตาเขาอยู่ ถ้าเป็นคนที่ว่างงานอยู่จะได้งานที่ตรงกับใจและตรงกับความสามารถมากๆ ความอุตสาหะภาคเพียรต่างๆที่จะหางานจะประสบความสำเร็จในช่วงของเดือนธันวาคมนะคะ ตำแหน่งดี รายได้ดีนะคะ ท่านที่มีงานประจำอยู่แล้วก็มีเกณฑ์จะเปลี่ยนเหมือนกันนะคะ เรียกว่า ตาสว่าง มีความตาสว่างกับองค์กรเก่า และต้องการจะไปเริ่มต้นใหม่ มีอนาคตใหม่ที่ดีกับองค์กรใหม่นะคะ ก็เรียกว่า ไม่รู้เป็นข่าวดีๆหรือเปล่า <laughs> นะคะ ก็เป็นข่าวดีแล้วกันนะคะ ที่การงานจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่ถ้าสำหรับท่านที่ไม่ได้ต้องการเปลี่ยนแปลงการงาน อยากรู้ว่างานที่ทำอยู่ดีไหม ก็เรียกว่าดี ดีในระดับหนึ่ง ข้อเสียของมันอาจจะมีบ้าง ข้อเสียของงานประจำที่ทำอยู่อาจมีบ้าง แต่ท่าน จะค้นพบ นะคะ ได้ ได้เหมือน ได้เบิกเนตร <laughs> ได้เบิกเนตรในช่วงที่เรียกว่า เออ เรา เออ เราก็อยู่บนจุดที่โอเคแล้วนี่นา แล้วก็รู้แล้วว่าเดี๋ยวเป้าหมายต่อไปของเราจะทำอะไร เป้าหมาย ในอนาคตการงานตำแหน่งของเราเนี่ย เราจะทำยังไงต่อไป มันเหมือนกับว่าท่านจะได้แบบเรียนรู้ ได้ เอ่อ มองเห็นทิศทางในการทำงานของปีหน้า อย่างเงี้ยนะคะ โอเค อ๋อ เดี๋ยวเรามาดูไพ่รูนซิว่าไพ่รูนทำนายอะไร สำหรับเรื่องของการงานให้ชาวราศีพฤษภนะคะ โอเค เยอะ งานเยอะ เอ่อ คุณอยากทำ อยากทำทุกอย่างเลย แล้วก็อยากให้งานของคุณน่ะมันสำเร็จได้ดั่งใจ แต่ว่าบางทีคุณก็ต้องระมัดระวังนะ เอ่อ ไพ่รูนเตือนว่าอะไรที่มัน เอ่อ แบกไว้ เกินความสามารถ หรือรู้แล้วว่ามัน รู้แล้วว่าเราจะทำตรงนี้ได้อย่างไม่เพอร์เฟกต์ ไม่ ไม่เนี๊ยบอะ ก็ให้คิดใหม่ ให้คิดใหม่วางแผนใหม่ให้ดี อย่า อย่าดันทุลังนะคะ อย่าดันทุลัง เพราะว่างานที่ออกมามันอาจจะไม่ดี นะคะ ถ้าคุณต้องการความสำเร็จที่สมบูรณ์แบบ คุณก็ต้องเริ่มจากการวางแผนที่ดีก่อนนะคะ ไพ่รูนเตือนไว้ประมาณนี้นะคะ อ้าว ต่อกันที่เรื่องของการเงิน ดูซิว่าภาพการเงิน ของชาวราศีพฤษภเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในช่วงเดือนธันวาคม การเงิน Four of Swords Four of Cups King of Swords Knight of Wands Page of Pentacles Eight of Cups นะคะ เออ มันจะมีทั้งข่าวดีและข่าวร้าย เอาข่าวดีก่อนดีกว่านะ คนที่ เอ่อ กำลังโฟกัสในเรื่องของรายได้เสริม คุณทำสำเร็จค่ะ เอ่อ รายได้เสริมไม่ว่าจะช่องทางไหนนะ ชาวราศีพฤษภจะทำได้สำเร็จและได้จับตัวเงินเป็นรูปธรรม ได้รับเงินจริงจัง ได้ ได้เงินก้อนนี้มา support ตัวเองนะคะ เรียกว่า เอ่อ มาถูกทางแล้ว แล้วก็โชคดีซะด้วยสิ เอ่อ ทำสำเร็จได้เงินนะคะ สำหรับ เอ่อ คนที่ต้องบริหารจัดการเงินทั่วๆไป ไม่ได้ เอ่อ ไม่ เอ่อ ไม่ได้ เอ่อ ไขว่คว้าในเรื่องของรายได้เสริม คือคนที่ เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้านักธุรกิจ หรือคนที่มีรายได้ประจำ มีรายได้เป็นของตัวเองอะไรก็ตามเนี่ย เรียกว่า เหนื่อยเหมือนกัน หนักเหมือนกันนะคะ อาจจะเป็นช่วงที่รายได้ไม่ ไม่เข้าทางเป็นกอบเป็นกำมากนะคะ เรียกว่าทรงๆ ยืนพื้นได้ อะ ไม่ขาด ไม่ขาดแต่ไม่เกิน ไม่ค่อยมีเหลือนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าในช่วงสุดท้ายของปีมี เอ่อ ธุระหลายสิ่งหลายอย่างในการที่เป็นปัจจัยที่ให้เงินออกจากกระเป๋าเยอะเหมือนกันนะคะ เรียกว่า เอ่อ พอทรงตัวพออยู่ได้ ไม่ ไม่แย่ไม่เลวร้ายนะคะ อ่ะ มาดูในส่วนของไพ่รูนซิว่าพูดถึงการเงินว่าอะไร มีอะไรจะเตือนหรือเปล่า โอเค ก็ เอ่อ ให้เฝ้าระวังนะคะ ไพ่รูนบอกว่าเฝ้าระวังในเรื่องของการเงินก็แล้วกัน แล้วก็ต้องระมัดระวัง สิ่งที่ต้องระมัดระวังเลยก็คือคนรอบข้างเนี่ยแหละชอบยุ่ง อาจจะมาขอมาตื้อหรือมา เอ่อ รุงรังวอแวกับการเงินของเรา เอ่อ มันคงเป็นช่วงที่ใครๆก็ต้องการใช้เงินอะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็ใครที่กำลังขัดสนหรือกำลังลำบากอยู่ก็อาจจะแบบมาขอความช่วยเหลือให้คุณพิจาร- พิจารณาดูให้ดีแล้วกันนะคะ ว่าจะช่วยหรือไม่ช่วย แต่อย่างไรก็ดีการเงินในกระเป๋าของคุณต้องเฝ้าระวังอย่างดีนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกันในเรื่องของความรักค่ะ ความรักของชาวราศีพฤษภนะคะ มาดูว่าไพ่พูดถึงอย่างไรบ้าง ขอแบ่งเป็นสองกลุ่มนะคะ คนที่มีคู่และคนที่โสด คนมีคู่นี้รวมไปถึงแฟนสามีภรรยาหรือว่าคนที่มีคนคุย คุยคุยอยู่คุยแบบจริงจังนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่คุยเล่นอะไรเงี้ย คุยจริงจังเพื่อศึกษาดูใจ คุยจริงจังเพื่อพัฒนาดูซิว่าไพ่บอกอะไรบ้างนะคะ King of Pentacles Temperance นะคะ Page of Swords Queen of Cups Six of Cups แล้วก็ Nine of Wands คือคุณน่ะอาจจะแบบว่า ชาวราศีพฤษภเนี่ยนะ ช่วงนี้ในเดือนธันวาคมเนี่ยอาจจะแบบเราเรา need อะมันเป็น festive season ใช่ไหมเป็นช่วงเวลาแห่งการเฉลิมฉลอง เราก็ need อยากจะให้เขาเอ่อเอ่อให้ความสำคัญกับเราหน่อย แล้วก็เอ่อมีอะไรเซอร์ไพรส์หรือมีมีมีการนัด มีแบบมีมีอะไรบอกเป็นนัยไหมว่าเฮ้ยต้องการเราหรืออยากจะแบบมีโมเมนต์อะไรในช่วงนี้หรือเปล่าคุณค่อนข้างจะเอ่อเรียกร้องแล้วก็รอคอยสิ่งนี้นะคะซึ่งเขาก็ทำให้ได้นะเอ่อคู่ของคุณน่ะไม่ว่าจะสถานะไหนก็ตามไม่ว่าจะแฟนหรือสามีภรรยาหรือเอ่อคนคุยที่จริงจังเนี่ยเรียกว่าเขาก็พยายามที่จะเอ่อใส่ใจแล้วก็ให้ความสำคัญ take care ดูแลมีอะไรบางอย่างเล็กๆน้อยๆมาเซอร์ไพรส์คุณอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าภาพรวมๆแล้วเหมือนเหมือนกับว่าคุณคิดภาพอย่างหนึ่งแต่เขาก็ทำให้ได้อีกอย่างหนึ่งซึ่งมันก็ไม่ถูกใจไม่โดนใจแต่อย่างน้อยที่สุดความสัมพันธ์ก็ยังดำรงอยู่ได้นะก็อย่างงอแงเยอะ <laughs> ถ้ามันจะมีอยู่สองแบบถ้าไม่งอแงก็คือมึนตึงคุณก็อย่าไปมึนตึงเขามากนะ <laughs> ก็อย่างน้อยที่สุดเออยังมีเขาอยู่ตรงนั้นน่ะเนาะเข้าใจเนาะโอเคเดี๋ยวมาดูเอ่อคนที่โสด <laughs> คนโสดที่ยังไม่มีใครในช่วงนี้ดูสิว่าไพ่จะบอกอะไรบ้างนะคะคนโสด Seven of Swords นะคะ Wheel of Fortune Seven of Wands The Hermit นะคะ Ten of Swords แล้วก็สุดท้าย Two of Wands นะคะเฮ้ย <laughs> มันเป็นพรหมลิขิต <laughs> เป็นเวรเป็นกรรมอะไรก็ไม่รู้ เรียกว่าโสดคือโสดน่ะเอ่อเกือบจะคุยแต่ไม่มาคุยอะ เกือบจะสนใจแต่ไม่ยอมสนใจเรา เขาเอ่อเห็นเราเป็นตัวเลือกอะ และยังไม่ทันได้คุยเลยด้วยมั้ง แล้วก็เอ่อ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องพยายามให้ค่าให้ความสำคัญกับตัวคุณเองนะ อย่าให้ใครมา มากำหนดเรทหรือกำหนดความสำคัญว่าคุณ เอ่อ เป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนั้น เป็นอย่างนู้น คือ คือเรารู้ตัวของเราดีอะ แล้วก็ถ้าจะจับคู่กับใครสักคน หรือถ้าจะรอคอยใครสักคน ขอให้คุณรอคอยคนที่ใช่ที่แมทช์กับคุณดีกว่านะคะ เอ่อ คนที่ไม่ใช่คุณอย่าไปไขว่คว้าเขาเลย <laughs> นะคะ แล้วก็ถ้าคนที่ใช่นะ อยู่เฉยๆเขาก็เข้ามา นึกออกเปล่า เอ่อ ณ ตอนเนี้ยเราก็ เอ่อ หันมารักตัวเอง หันมาดูแลตัวเองนะคะ คนที่เป็นพรหมลิขิตของคุณน่ะ มีนะ แต่ยังไม่มาช่วงนี้แค่นั้นเองนะคะ อ่ะ มาดูซิว่าไพ่รูนให้กำลังใจคุณอย่างไรบ้าง <laughs> ดวงความรักของชาวราศีพฤษภนะคะ ก็เรียกว่า เอ่อ เขาเน้นไปในเรื่องของ body <laughs> ถ้าดูในรูปนี้ก็คงจะเป็นเรื่องของ body ก็คือเรียกว่า เอ่อ ทำตัวให้โอเค ทำตัวให้ดูดีไว้ จริงๆแล้วสถานการณ์มันก็ไม่ได้แย่นักหรอก แล้วก็ เอ่อ คุณน่ะมีเสน่ห์นะ คุณมีความ เอ่อ น่าสนใจ แล้วก็วันที่คนคนนั้นเขา เอ่อ เขาเห็น เอ่อ ความสำคัญหรือเห็นความน่าดึงดูดใจของคุณน่ะ คือคุณอาจจะตั้งตัวไม่ทันเลยนะ จะบอกให้ว่า เอ่อ ดวงความรักของชาวราศีพฤษภเนี่ย ถึงแม้ว่ามันอาจจะดูแบบ เอ่อ เรียบๆไปสักหน่อย แต่เสน่ห์ในตัวคุณเนี่ยแหละ มันจะทำให้ เอ่อ สิ่งต่างๆ มันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะ แล้วก็ เอ่อ ความสนอกสนใจเนี่ย มันก็จะมีอยู่อย่างสม่ำเสมอเพียงแต่คุณมองไม่เห็นนะคะ โอเค ก็เป็นดวงภาพรวมนะคะ ของชาวราศีพฤษภนะคะ ก่อนจะจบคลิปก็ขอฝากไว้นิดนึง คำทำนายไหนที่เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีนะคะ พยายามไม่เก็บไปคิด ไม่เก็บไปนอยนะคะ เพราะว่าสิ่งที่คุณรับฟังไปอาจจะไม่ใช่ดวงของคุณนะคะ แต่ถ้ายังรู้สึกไม่ค่อยดีก็ขอให้ดึงสติทำสมาธินะคะ หมอขวัญเองก็ขออวยพร ขอให้ เอ่อ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บันดาลให้ชาวราศีพฤษภนะคะ จงประสบแต่สิ่งดีๆ แล้วก็แคล้วคลาดจากภัยร้ายทั้งปวงนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ